กำลังไปครับ กำลังไปครับ กำลังไปครับ
ตอนนี้เราก็จะเอาเงินเอาทองแล้วกัน อย่าไปจับแบบเดียวหัวท่าน ขยับไปติดมันก็ได้ครับผม
ติดกันหน่อย
มาแล้วครับ มาแล้วครับ สวดก่อนครับผม ขอพรมูเตลู ตัวนี้คือเศียรบริวาร เราจะสวดคาถาเงินล้านเข้ากระเป๋าเรานะครับ ทุกคนว่าตามนะครับผม Suvaṇṇarajataṃ Mahāsuvaṇṇarajataṃ Akkhataṃ seṭṭhī Mahāakkhataṃ seṭṭhī Mahāmikhataṃ seṭṭhī Purisesaṃ vā Itthī vā Pāmani mā Manī mā mā Ma a u. ขอให้ลูกได้คำก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนโต แบงค์ 500 เป็นตัน แบงค์พันเป็นกระสอบ จงไหลมาหาตัวลูก สู่เนื้อสู่กาย สู่บัญชีธนาคารของลูก ทุกธนาคารที่ลูกฝากไว้ สู่กระเป๋าตามลูก ณ บัดนี้ด้วยเถิด สาธุ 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 รวยรวย เฮงเฮง ปังปัง จุดต่อไปเราจะขอโชคลาภนะครับผม
หยองเร็ว